เอาละวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีกับทุกท่านก็ด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ใน Beta 7.4 กันอีกรอบหนึ่งแล้วนะ ซึ่งวันนี้ทางผมจะขอทำการปิดท้าย Beta 7.4 ไปด้วยดีเลยแล้วกัน เพราะว่า วันพรุ่งนี้ก็จะอัปเดตละเซิร์ฟจริงก็จะเข้าละ ก่อนเขาจะปิดท้ายอ่ะ เรามาดูกันว่ามีอะไรจะเข้ามามั่งหนึ่งก็จะมีตัวละคร ตัวใหม่เลยแล้วกันอยู่ใน part 2ชื่อ เท เดเลมาเลยแล้วกัน หรือว่าอาจจะอ่านว่า Thelema เลยก็ได้ปะ สิ่งที่เข้ามาคือมีตัวละคร Thelema แล้วก็รวมไปถึงอาวุธประจำตัว แล้วก็ stigma ประจำตัวนั่นแหละ แล้วก็สิ่งที่จะเพิ่มเข้ามาก็มีอยู่ 2 อย่างนะนั่นก็คือเครื่องแต่งกายของฟูหัวกับ ของ Shigure Kira อันนี้ของฟูหัวก็แนะนำให้เตรียมเพชรให้พร้อมไปเลยแล้วกันใช้ประมาณ
少なくともこれは今の私が見せられる
9,600 เพชรเนี่ยแหละ เป็นชุดระดับ 5 ดาวเนี่ยแหละหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
最強の姿です。
อันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะ อันนี้ใช้เพชรนะ 9,600 เพชรอะ แต่ส่วนเครื่องแต่งกายของ Shigure Kira ก็ได้จากกิจกรรมนั่นแหละเนี่ย
久々に本気を見せましょう。
ชุดสีชมพูนี้น่ารักมากๆ สวยงามมาก เหมาะกับ Shigure เลย แล้วก็สิ่งที่จะเพิ่มเข้ามาก็จะเป็น เนื้อเรื่องบทใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นั่นแหละ แล้วก็อบิสก็ เราก็ยังไม่รู้จะมีตัวอะไรเข้ามาเพิ่มอะไรไหม แต่สนามรบความทรงจำอ่ะมีเพิ่มเข้ามาอยู่แล้วแหละ เป็นบอสตัวนี้เลยแล้วกันอ่ะ สัตว์ร้ายแห่งการสลายชีพ เป็นบอสตัวใหม่ที่กำลังจะมาใน 7.4 นั่นแหละ แล้วก็เพิ่มไอ้นี่เข้ามาด้วยแล้วกันนะ ไอ้รู้สึกว่าจะเป็นกรอบ นี่ กรอบ Battle Pass ของ World 7.4 นั่นแหละ ส่วนร้านค้าก็เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ว่า craft stigma ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวพาดูเลยแล้วกัน ก็อาวุธก็เป็น stigma ตัวใหม่ของเทเลมี่เลยแล้วกันอะเนี่ย นี่3เซตนี้เลยแล้วกัน แต่ว่าในการ craft อ่ะ ผมแนะนำเลยแล้วกัน เตรียมปรีซึมต้นกำเนิดให้พร้อมด้วยแล้วกัน เพราะเวลา craft อ่ะ ใช้ประมาณ 2 ก้อน แล้วก็รวมกับไอ้นี้ด้วยสสารอีเทอร์ประมาณ 600 นั่นแหละ 600 ชิ้นต่อ stigma หนึ่งนั่นแหละ ก็จะมี 3 เซตไง แล้วก็มีอาวุธ craft แบบสามารถใช้ทดแทนกันได้นะ อันนี้ แล้วก็จะมีเพิ่มแผนที่ใหม่แผนที่ใหม่เข้ามาด้วยนะ เดี๋ยวพาชมตัวอย่างเลยแล้วกัน แต่ว่า รอบนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาละ ก็เป็นอยู่ส่วนนี้นั่นแหละ ส่วนมุมซ้าย นี่นั่นแหละ เดี๋ยวต้อง มาดูในเรื่องต่อไปว่าแผนที่จะใหญ่หรือไม่อ่ะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิม ก็มีเพิ่มเข้ามานิดนึงเนี่ย แล้วก็ให้ไอ้นี้มาด้วยอ่ะ ส่วนรางวัลอะไรที่อยู่ในตามเนื้อเรื่องก็ตามก็ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นสติกมานั่นแหละ คิดในใจนะ ส่วน ผมไม่แน่ใจว่า Astral Trophy ไม่รู้ว่าจะ rerun หรือเปล่านะ แต่ก็ต้องมารอดูแล้วกัน แต่ patch หน้าก็คงน่าจะรีแหละ แต่เห็นได้ข่าวว่า BP patch หน้าเห็นบอกมีให้แลกตัวละครเอลด้วยอย่างนี้ก็ดีเลย เราสามารถมาแลกได้อะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมนะ ก็มีแดนสวรรค์แห่งอดีตก็น่าจะเพิ่มตัวละคร Thelema เข้ามาด้วยนั่นแหละ ส่วนกิจกรรมโบยบิสุออกเซียก็เล่นง่ายมากก็ไม่ยากแต่ที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละใน beta เนาะแต่ของรางวัลอ่ะ อันนี้บอกเลยแล้วกันว่าเป็นชุดของ Shigure Kira บอกสวยจริงๆ แนะนำให้มาเล่นนะ ก็ วันนี้ทางผมก็ขอปิดท้าย beta ด้วยดีแล้วกัน ไว้ไปเจอกันในเซิร์ฟจริง ในเร็วๆนี้นั่นแหละสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะครับผม ไปละ บ๊ายบาย